สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายอ้อยมาแล้ว และแล้วมาเที่ยวนี้เราก็ได้มา เช็คบิลที่ กำลังโด่งดังอยู่ใน โซเชียลณขณะนี้นะคะ คาเฟ่เครื่องบินเนาะ เป็นไงบ้างทุกคน เขาสร้างสไตล์กึ่ง ยุโรป แล้วอันนี้ต้องเช่าไหม
ครับผมคันละ100 บาทนะ
คันละ100 บาทเต้
ได้สามท่านเลยนะครับ
เดี๋ยวบอมขี่ไหมลูก ฮะ
ชมสวนดอกไม้ข้างหลังนู่นนะครับ
โอเค เดี๋ยวลงมา เห็นไหมคะ เครื่องบินเก่า เอามาทำ โอเคทุกคน แล้วเราก็จะไปแลกตั๋ว เรากำลังจะเดินขึ้นเครื่องบินกันนะคะทุกคน โอ้โห บรรยากาศน่านั่งมาก ชู ห้องโซนนี้เราถามแล้วนะคะทุกคน หลังละ 3,500 บาท 3,500 บาท ต่อคืน โอ้ย วิวข้างบน วิวข้างบนค่ะทุกคน โอ้โห มีคนมาแล้ว สวยไหม แม่เอากาแฟ สั่งให้ด้วย ขนมหลากหลายนะคะ นี่ ฮะ จะบอมกินอะไร มีขนมหวาน ลิ้นจี่ ปูอัด กุ้งดอง ฝั่งนี้มีชูชิให้ทานด้วย เดี๋ยวบอมไปเลือกที่ไป เดี๋ยวบอมจะกินอะไรลูก
เริ่มจะกินอันไหนกินขนมอันไหน
อื้อหือ
มีเค้กไข่ไหม มีเค้กไข่ด้วยนะกินไหม
เอาแบบถุงก็ได้นี่
ขนมปัง
อืม
ซูชิได้กี่ชิ้นคะ
ได้6 ชิ้นค่ะ
เอาซูชิ หืม จะกินนะ ไม่จะ ซื้อคูปองแลกคูปอง200นะ ต่อหนึ่งคนเนาะผู้ใหญ่ แล้วมาแลก เป็นเครื่องดื่ม หนึ่งแก้ว พร้อม อาหารว่าง ก็จะเป็นชูชิ ของลิซ่าก็จะเอาเป็นขนม ของเราก็จะเป็น มิว
แต่ว่าวัด ยังที่เขาไปเพื่อการ747 ล้าน54 ล้าน วัดยังดี จำไม่ได้ ของค่าขนส่ง
รถหยังสันดอก เพชรบุรี
อะไร เอาเนี่ย
น่าทานมาก ข้างหน้าก็จะเป็น นี่นะคะให้เด็กเล่น กับเครื่องบิน ก็จัด เหมือน เช็คบิลอยู่ที่เครื่องบินจริงๆเลยนะคะทุกคน โอเค คลิปนี้ก็ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะทุกท่าน เดี๋ยวเรามากินกาแฟพร้อมชูชิกันค่ะ